2 วาระ ที่ระลึก ครองใจนักสะสมตลอดกาล สูงสุดรับซื้อ เหรียญละ 800 บาทกันเลยทีเดียว สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ ช่องปอป่ารับซื้อปัจจุบันวันนี้เหรียญละเท่าไหร่ อ่ะนี่คือคำถามจาก FC เนาะ สำหรับ FC ที่ถามมาฮะเดี๋ยวปอปาจัดให้เลยเนาะก็คงจะจัดกันสัก2วาระสำหรับเหรียญ10 บาทนิกเกิลที่ระลึกปอปาหยิบยก เหรียญที่ได้รับความนิยมที่สุด วันนี้เรามากัน ถึง2วาระยอดจำนวนการผลิตเท่ากันแต่ว่า ความนิยมแตกต่างกันมากน้อยแตกต่างกันไปแล้วก็ราคาแน่นอนฮะเมื่อความนิยมมากน้อยแตกต่างกันไปฉะนั้นถึงแม้ว่าจะมีจำนวนการผลิตทั้ง2วาระนี้ก็ 100,000 เหรียญเท่ากันความนิยมแตกต่างกันจำนวนการผลิตเท่ากันก็ตามแน่นอนฮะราคาย่อมแตกต่างกันไปเดี๋ยวป้าเริ่มเลยนะสำหรับ2วาระที่ได้รับความนิยมครองใจนักสะสมกันมาตลอด FC ฮะ นี่คือเหรียญ10 บาทที่ระลึก เริ่มกันจากงานปีต้นไม้แห่งชาติกันก่อนเลยที่ได้รับความนิยมสูงสุดในชุดเหรียญ10 บาทที่ระลึก จำนวนการผลิตออกมาเพียง 100,000 เหรียญ นักสะสมท่านใดที่มีฮะนักสะสมท่านใดที่มี สภาพผ่านการใช้งานสภาพที่ผ่านการใช้งานฮะ ใครที่มีประปารับซื้อปัจจุบันวันนี้ บอกก่อนเลยฮะว่าราคาไม่น่าจะสูงสักเท่าไหร่สำหรับเหรียญผ่านการใช้งานเนาะก็รับซื้อกันอยู่ที่ประมาณเหรียญหนึ่งก็ประมาณ400 บาท สำหรับ งานปีต้นไม้แห่งชาติผ่านการใช้งานประปารับซื้อเหรียญละ400 บาท หากไม่ผ่านการใช้งาน FC ฮะสภาพใหม่สภาพสมบูรณ์แชมป์เดิมๆคำว่าแชมป์ FC ฮะย่อมไม่มีที่ติกันเลยทีเดียวใครที่มีฮะสภาพไม่ผ่านการใช้งานแชมป์เดิมๆสำหรับ10 บาทนิกเกิลที่ระลึกงานปีต้นไม้แห่งชาติประปารับซื้อสูงถึงเหรียญละ800 บาทกันเลยทีเดียว ต่อมาฮะ FC ฮะท่านผู้ชมฮะเป็นวาระที่2สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ แน่นอนฮะ จำนวนการผลิต 100,000 เหรียญเท่ากันนะนี่คือเหรียญ10 บาทที่ระลึกครบ75 ปีของการลูกเสือโลก จำนวนการผลิต 100,000 เหรียญ 100,000 เหรียญสำหรับเหรียญที่มีสภาพ เก็บรักษาไม่ดีหรือจะเรียกกันว่าเหรียญผ่านการใช้งานมาแล้วเหรียญที่เก็บรักษาไม่ดีหรือเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้ว ปัจจุบันวันนี้ช่องปอปารับซื้อนะสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานมาแล้วก็ไม่น่าจะเกินเหรียญละ300 บาท สูงสุดสำหรับผ่านการใช้งานนะฮะราคาไม่น่าจะเกิน300 บาทหลังจากนั้นราคาจะ drop ลงฮะเป็น250เป็น200เป็น150ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญจำไว้นะฮะผ่านการใช้งานฮะรับซื้อสูงสุดไม่เกินเหรียญละ300 บาท หลังจากนั้นราคาจะ drop ลงตามสภาพผิวแต่ใครที่มีฮะสำหรับเหรียญ10 บาทนิกเกิลที่ระลึก ครบ75 ปีของการลูกเสือโลกสภาพไม่ผ่านการใช้งานสภาพแชมป์จริงๆช่องประปารับซื้อปัจจุบันวันนี้อยู่ที่ราวๆเหรียญละ500 บาทถึง550 บาทกันเลยทีเดียวโอเคเนาะ ก็ลองส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันดูห่างหายกันไปนานใน FC เนาะสำหรับเหรียญ10 บาทที่ลึกนะย้อนหลังไปเมื่อปีที่แล้วปปาได้นำเหรียญ10 บาทที่ระลึกหรือว่าเหรียญ20 บาทเหรียญที่ลึกชิ้นราคาต่างๆนั้นมาทำเกี่ยวกับเป็นคลิปวิดีโอประกาศรับซื้อเข้าและขายออกย้อนหลังไปก็ค่อนข้างจะได้รับความนิยมกันค่อนข้างมากกันเลยทีเดียวแต่ปัจจุบันวันนี้ FC ฮะนะหลังจากที่เหรียญเผยโฉมออกมาค่อนข้างมากราคาเหรียญก็ drop ลงและปปาก็ต้องไปทำการประกาศรับซื้อและขายเหรียญอื่นๆควบคู่ไปด้วยฉะนั้นเหรียญ10 บาทที่ระลึก ก็ห่างหายไปจากช่องของปอปาฉะนั้น สำหรับคลิปนี้ปอปากลับมาแล้วสำหรับใครมีนะ FC ฮะ2วาระ2วาระที่ได้รับความนิยมมากที่สุดสูงที่สุด ในชุด10 บาทนิกเกิลที่ระลึกก็วาระแรกเลย FC ฮะหายได้รับความนิยมอันดับที่1ก็เป็นที่ระลึกงานปีต้นไม้แห่งชาติลองลงมาก็10 บาทที่ระลึกครบ75 ปีของการลูกเสือโลก ก็ลองนะใครที่มีก็ลองส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันหรือใครที่มีวาระอื่นๆวาระอื่นๆก็ FC ฮะ10 บาทนิกเกิลที่ลึกก็มีทั้งหมดก็ราวๆสัก47 วาระเอาง่ายๆเลยฮะปอปารับซื้อทุกวาระ ปอปารับซื้อทุกวาระหากเป็นวาระย่อยๆก็ไม่น่าจะเกินเหรียญละ25 บาทสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานจริงๆหากเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วราคาก็ย่อม drop ลงไปแทบจะ FC ฮะน่าจะเหลือเหรียญละ15 บาทหรือเปล่าประมาณนั้นเหรียญละ20 บาทหรือไม่ก็คงจะต้องขอตรวจสอบดูสภาพผิวของเหรียญหรืออย่างไรแล้วก็ลองส่งรูปตรวจสอบประเมินราคา FC ฮะนี่คือ เป็นคลิปวิดีโอล่าสุดที่ปอปานั้นมานำเสนอแล้วก็ประกาศรับซื้อเหรียญ10 บาทที่ระลึกเอาง่ายๆเลยฮะ47 วาระไม่ว่าสภาพเหรียญของท่านจะผ่านการใช้งานมาแล้วหรือไม่ผ่านการใช้งานช่องของปอปายินดีรับซื้อเหรียญของท่าน ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคา FC 5 ช่องทางการติดต่อส่งรูปตรวจสอบประเมินราคา แอดไลน์ฮะ แอดไลน์ 0927928232 แล้วอีกไลน์หนึ่งก็แอดไลน์ P.PA333 FC ฮะ2ไลน์นี้เท่านั้นรู้สึกว่าช่วงนี้ช่องของปอปาชื่อเสียงของช่องปอปานั้นก็ ไปเพเยออยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วก็ฝากบอก FC ทุกคนทุกท่านนะฮะช่องของปอปาไม่มีสาขาอยู่ต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกภาคตะวันตกหรือว่าภาคขุนสารท่านผู้ชมฮะช่องของปอปาไม่มีสาขา ฉะนั้นอย่าหลงเชื่อนะฮะอย่าหลงเชื่อสำหรับพี่น้องชาวต่างจังหวัดช่องปอปาไม่มีสาขาแล้วไม่มีการเปิดหน้าร้านตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันราวปีที่2ฉะนั้นหากมีสาขาที่อื่นหรือนอกเหนือจาก2ลายนี้แล้วเชื่อได้เลยว่าเป็นปอปาปลอมๆฉันก็ต้องคอยระวังนะฮะช่องของปอปานั้นส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาโดยไม่ต้องทำใบประกันอะไรทั้งสิ้นส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาทั้ง2ลายนี้จบแล้วฮะส่งเหรียญขาย ปอปาจ่ายเงินจบฮะไม่ต้องประกันราคาปอปาไม่มีสาขาอยู่ต่างจังหวัดไม่มีลายนอกเหนือจาก2ลายนี้ FC ฮะตอนนี้ปอปาก็เริ่มกังวลแล้วก็เริ่มติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีนักสะสมต่างจังหวัดนั้นบอกว่าชื่อของปอปาไปมีชื่อเสียงอยู่ทางต่างจังหวัดแล้วฉะนั้นใครที่กระทำการผิด FC ฮะถือว่าผิดพรบคอมกันเลยทีเดียว FC ฮะสร้างตัวตนด้วยตนเองฉะนั้นอย่านำชื่อเสียงของคนอื่นไปทำมาหากินฮะทุกคนหลายคนเขาจะเดือดร้อนนะเพราะปอปาเองก็ไม่อยาก จะให้ ทุกคนต้องมากระทำการผิดๆอย่างนี้ฉะนั้นก็ใครที่กำลังคิดนะฮะกำลังคิดที่จะนำ ชื่อเสียงของปอปานั้นไปทำประโยชน์ให้กับท่านโดยเป็นการกระทำผิดๆปอปาขอร้องนะฮะให้หยุดเสียตั้งแต่วันนี้ช่องของปอปาไม่มีซื้อหน้าร้านไม่มีสาขาทางต่างจังหวัดและไม่มีรายนอกเหนือจาก2ลายที่ขึ้นหน้าจอนี้โอเคเนาะหากใครไปเจอลายอื่นช่องใช้ชื่อปอปานั้นถือว่า เป็นปอปาตัวปลอมไม่ใช่ปอปาตัวจริงปอปาย้ำปอปาไม่มีสาขาปอปาไม่มีหน้าร้านปอปาไม่มีสาขาทางต่างจังหวัดและไม่มีลายช่องทางการติดต่อซื้อและขายเหรียญนอกจาก2ลายนี้เท่านั้นโอเคเนาะ FC ฮะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่นะหากใครไปเจอช่องหรือว่าร้าน ถ้าหากว่าต้องมีนะต่างๆจังหวัดมีร้านชื่อปอปาติดหน้าร้านแล้วบอกประกาศรับซื้อ คล้ายๆกับปอปาตัวเป็นๆที่นั่งพูดอยู่นี่นะ FC นะถือว่าเป็นร้านปลอมถือว่าเป็น ช่องปลอมแล้วก็ถ้าหากไม่ใช่2ลายนี้ก็ถือว่าเป็นลายปลอม FC ฮะอ่ะซื้อและขายเหรียญนะฮะ add ไลน์ฮะ0927928232แล้วอีกลายหนึ่งก็ P.PA333 เท่านั้นณปัจจุบันวันนี้สวัสดีครับ